สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ชื่อเก่าครับอยู่กับช่องมงคลเกษตรฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งหญ้าแพงโกล่าครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีปลูกครับ กับสิพามาแนะนำพี่น้องในเรื่อง เอ่ออาหารงัวหน้าแล้งครับพี่น้อง ไปชมกันในคลิปเลยครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ วิธีปลูกครับ วิธีปลูกสำหรับมือใหม่นะพี่น้องนะท่านใดที่ ยังบ่ทันได้เคยปลูกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิ มาแนะนำวิธีปลูกครับจะเล็กๆน้อยๆครับของการปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นแรกครับขั้นแรกก็ไถ ไถคือจั่งเราสิ ตกกล้านี่พี่น้อง คือจั่งเห็นในรูปนะครับตอนแต่ว่าตอน ตอนที่เพิ่นปลูกครับ มาบ่ทันครับมาทันตอน นี่ครับตอนเพิ่นปลูกแล้วครับก็เลย อยากเอา มาอธิบายสู่พี่สู่น้อง ฟังเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ขั้นตอนแรกก็คือสูบน้ำเสร็จแล้วก็ไถไถคือจั่งเราสิ ตกกล้าเด้อพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาลงดินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เพราะว่าการแตกรากครับ การแตกรากก็คือว่าการขยายพันธุ์ของมันน่ะพี่น้อง มันสิแตกออกนำข้อจั่งซี้นะครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับ อันนี้ อันนี้ เป็นรอยงัวเหยียบเด้อพี่น้องเด้อสงสัยงัวเพิ่นหลุดมาเหยียบมื้อเช้านี่ล่ะครับ ครับรอยงัวเหยียบครับ งัวเหยียบสิตายบ่ คำตอบก็คือบ่ตายครับ เพราะว่ารากมันครับหรือว่าลำต้น มันก็ลงไปในดินคือเก่าพี่น้อง บ่ตายครับ ตัว ช่วงปลูกใหม่นี่สิตายก็คือ ต้นที่บ่ถูกดินครับ นี่ครับ ต้นที่บ่ถูกดินหรือว่าเพิ่นหว่าน หว่านแบบหนาหนาเด้อพี่น้อง คันหว่านแบบหนาหนาครับต้นที่บ่ถูกดิน ที่บ่มีดินจั่งซี้นะครับ สิตายครับ มันปลูกไร่บักใหญ่ครับ มันปลูกมื้อวานนี่ล่ะครับพี่น้อง ข้อดีของมันก็คือครับนี่ หญ้าแพงโกล่าครับ มันสิเป็น ใบเรียวยาวครับ มันสิเป็นหญ้า ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่เด้อพี่น้อง แล้วก็เป็นหญ้าที่ ทนแล้งครับ ทนแล้งแล้วก็ทนน้ำท่วมครับ ข้อเสียมีบ่ ข้อเสียก็คือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันปลูกยากครับ สำหรับผู้ที่บ่มีเครื่องมือเด้อพี่น้อง บ่มีเครื่องมือ บ่มี อุปกรณ์ในการไถการ เอ่อ เฮ็ดดินเป็นตมซี้นะครับ มันก็สิข้อเสียอย่างเดียวนี่ล่ะครับ พอปลูกแล้วอายุมันก็สิได้หลายปีเด้อพี่น้องเด้อครับ คือจั่งเพิ่น ปลูกไว้จั่งซี้ครับนี่ งามแล้วครับ อันนี้คือเพิ่นตัดขายแล้วเพิ่นก็เอาน้ำเข้าใส่ครับ น้ำใส่ ส่วนมาก เพิ่นจะปุ๋ยคอกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงงัวคือกันครับ เพิ่นก็เอาปุ๋ยคอกใส่ครับ เอาปุ๋ยคอกใส่ หนึ่งก็ แบบลดต้นทุนเด้อพี่น้อง บ่ต้องใช้เคมีครับ เพิ่นก็เลี้ยงงัวคือกันครับ เลี้ยงงัว เป็นงัวเพิ่นพี่น้อง งัวเพิ่นครับ งัว งัวเพิ่นหลายตัวครับ แล้วถ่ายหญ้าแล้วสิไปถ่ายงัวให้เบิ่งครับ นี่ก็คือนี่พี่น้องนี่คือเพิ่นตัดขายครับ ตัดขายทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ สูงประมาณศอกหนึ่งแหละครับนี่ ก็ อยากมาแนะนำพี่น้องเรื่องหญ้านี่แหละครับว่า หน้าแล้งนี่ครับ เราสิปลูกหญ้าหยังดีครับ อันนี้ก็บ่แม่นคำตอบเด้อพี่น้อง เป็นแค่ ตัวเลือกครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันต้อง เอาน้ำใส่อย่างสม่ำเสมอเด้อพี่น้อง อาจสิอาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้นะครับ สูบน้ำใส่ หรืออาจสิเฮ็ดเป็นสปริงเกอร์ก็ได้ครับ งามนี่ครับของเพิ่น นี่เพิ่นก็สิ ตัดขายทุกมื้อครับ มีไผมาซื้อเพิ่นก็ตัดขายเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็แบ่ง ให้พี่ให้น้องเพิ่นไทบ้านเราไปปลูกคือกันครับ ผู้ใดสนใจก็ มาขอแบ่งนำเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิขึ้นไว้หน้า จอล่ะครับ จั่งใด ก็จั่งมาแบ่งเอานำเพิ่นเด้อพี่น้อง พิกัดก็อยู่บ้านโพนงามครับ บ้านโพนงามครับ ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญครับ จังหวัดอุดรครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทร ฟาร์มเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิแม่นหญ้าขนครับ หญ้าขนผสมกับแพงโกล่าครับ สามารถ ปลูกได้หลายปีเด้อพี่น้อง หญ้านี่มันอายุยืนยาวครับ เพิ่นปลูกไว้เป็นไร่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะเขียวดีแท้ๆเพราะว่าหม้องต้นบักพร้าวนั่นสิเป็นเรือนเพิ่นครับแล้วก็เป็นสาเพิ่นพร้อมเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เอาเครื่องสูบน้ำครับดึงใส่อาทิตย์ละเทื่อครับแล้วก็เอาขี้งัวที่เพิ่นเลี้ยงล่ะครับใส่ งามคักงามแน่พี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ถ้าพี่น้องว่ามีประโยชน์จั่งใดก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ผมสินำสาระดีๆครับมาฝากพี่ฝากน้องสู่กุสู่คนครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ